โอ้ เฮ็ดเพิงเขาเฮ็ดเพิงขาวเอ้ย ดอกกำลังงามๆเลยพี่น้อง นี่ นี่ โอ้ยเอาได้อยู่เด้อพี่น้อง
ฝนตกใส่เนาะ
ฝนตกใส่เมื่อคืน
โอ้ ย ฝนตกใส่ จนบานเลยไป
จนบาน
ไปย่างเลาะ
ต่อไปต่อ เออ
โอ้ดอกใหญ่แห้งเนาะ
งามมากเลยโอ้กินกรุบไปเลย
เอ้ย
พี่น้อง
ดอกงามขนาดเลย
งามดอกงาม
ไปเลาะเบิ่งคิดว่า แม่นหมดเลยโซนนี่ ตั้งเทื่อบนเฮ็ดเอียงวะ
เอ๊ะอันนี้ห้อยเก่าห้อยเอาหรือห้อยผู้อื่นมาเอาวะ
โมโหแล้ว เนี่ย
โอ้ย
ใส่ โอ้ยคือดอกงามแท้ โอ้นี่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 ยับไกลยับไกล
ว้ายนี่ก็
เฮ้ยอยู่ไกลๆนึงเลย
เฮ้ย
นี่ไกลๆเลยนี่
เฮ้ย ว้าย
อือหือ
ว้าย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 
เห็นบ่
ว้าย
โอ้ยพอดีเป๊ะเลย
เห็นโม เอ้ยนี่อีกดอก
เออ
อืมสองดอกพุ่นนะพี่น้อง
ดอกกำลังงามเลย
ดอกกำลังงาม
อือหือ
เฮ็ดพึ่งเขา
นี่
ฉันมาเมื่อวานนี่กำลังงามเลย
กำลังตูม
เออ
พุ่นนะ
พุ่นอีกสองดอก
ปาด ไปเบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่ง
โอ้ยยากยากเนี่ย
ปาดโอ้บ่แม่น
ค่อย
มันมื้อนี้ละพอดีเพียงแต่ว่าเหมือนเมื่อคืนนี่ฝนมันตกแห้ง ตก ยามมื้อเว้นมื้อวานก็ตกยามมื้อคืนมาก็มาตกลงมาอีก
อืมพี่น้อง เออ
ฝนตกแห้ง
เอ้ ย งามๆด้วยพี่น้องเฮ็ดพึ่งเขา
เว้ย เฮ็ดเผิงหวานพี่น้องเฮ็ดเผิงหวาน เฮ็ดเผิงหวาน แกงแซ่บเด้อเฮ็ดเผิงหวานนี่ มือ เอ้ยกระเจ้าพ่อนางเอกวะ
เฮ้ย
โอ้คือดอกอย่างแห้งแต่วะ โอ้เฮ็ดเผิงเฮ็ดแดงกับพ่อเฮ็ดแดงบานนี่
เฮ็ดแดงกระโดดกันมากพี่น้อง
อือหือสนั่นเลย ป้ากระเจ้าเจอ เออกระเจ้าคือหมานแถววะ
เอ อ นี่พี่น้อง
โอ้โห ย
เฮ็ดพึ่งเขาเฮ็ดพึ่งเขา
กระเจ้าคือหมานแถววะ
เฮ้ยมาแล้ว
อือหือ
เฮ้ยเกือบแม่นบ่มาตัวนี้
โอ้เฮ็ดเผิงเฮ็ดแดงเนี่ย
อืมมันจะดอกงามๆเลยว่ะ
โอ้ยพุ่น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  ตืดดอกปึ้งเซิงเลยอุ้ย
เฮ็ดแดงก็เอาเพราะมันดอกใหญ่งาม
ปาด
ดอกมันแข็ง
อู้ คือคักแถวอะ เห็ดแดงเมื่อตำปนท่อนแล้ว
แดงเฮ็ดแดง
หัวมันเห็ดแดง
เฮ็ดแดงพี่น้อง
เนี่ย
แต่ตาไม่หมานอยู่เด้อ
ปีนโคกเบิ่งเห็ดพี่น้อง โอ้ย
เฮ็ดมันมา
เห็ดน้ำหมากนะเนาะ
ไม่บางคนเขาก็เรียกเห็ดแดงไง
เหรอ
บางคนก็ไม่เรียกเห็ดน้ำหมาก
อืม มันก็เจ้าเก็บเห็ดพี่น้องครับ
แต่ตาไม่ข่อยกับมานอยู่ดี
ก็เจ้าหมานคัก เห็ดน้ำหมาก ตำปนกระแสบ ปะยางเลาะ โอเค
เฮ้ยว่ามันจีเห็ดไข่
เปิดอีพ่ออีแม่ มันคือดอกใหญ่แห้งแท้คืนกล้องก่อน เฮ้ย
เดี๋ยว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 แล้วก็มีคำแม่นบอก
ไป
เดี๋ยวมันชอบฉันไปของเพื่อนค่ะ มันเสียงนี่นะ มันต้องออกแค่นี้ละ ให้มันออกเลยๆผมไปอยู่หม่องเก่าๆแล้ว ปาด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 
ปื ด
ปาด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 พี่น้องพี่น้องเดือดเดือดตา
เอ้ยกระเจ้า กระเจ้าพ่อเฮ็ดพี่น้อง เอ้ย
เอ้ยงามบ่งามบ่
บื้ย
เออ นี่
เอ้ย
นี่นี่นี่ เฮ้
เอ้ยกระเจ้าพ่อเฮ็ด
ฮ่า อ่าน
แต่ว่าคันเก็บเฮ็ดคันคันได้เฮ็ดกะม่วนเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
อืมคันได้กะม่วนไปต่อ
มึงฟังพุ่นก่อน
ฮะบ่มีฟังนี่ ไปต่อ ปกตินี่ซอกน้ำมันนี่แม่นหมดเลยนะ